คำถามคือแล้วพอเป็นปีนี้เนี่ยมันจะเฟ้อหรือมันจะฝืด นะครับแล้วเฟ้อหรือฝืดกี่คะแนนเมื่อเทียบกับปีก่อนนะฮะ
ครับผม อืม
เห็นศูนย์ตรงนี้ไหม
โอเคเห็นแล้วฮะ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าคะแนนฝืดครับ
เฮ้ย
<laughs> ใช่ไหมฮะพี่เกต
ก็จะเห็นเลยนะฮะว่านี่ฮะ
ฝืดมานะครับ โอ้โห ฝืดมาประมาณ3-4
ฝืดลงมาประมาณ 4 คะแนน
ประมาณสี่โอเค
นะครับ
นี่สำหรับฟิสิกส์นะครับอืม
สำหรับฟิสิกส์นะแต่น้องจะเห็นเลยนะครับว่าการจะบอกเฟ้อหรือฝืดเนี่ยมันต้องดูก่อนว่าน้องสนใจกลุ่มคะแนนช่วงไหน
อืม
นะฮะถ้าเกิดน้องบอกเฮ้ยน้องสนใจกลุ่มคะแนนติดหมอ
อ่า
เนี่ยกลมๆกลมๆก่อนนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะบอกว่าติดหมอปีนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่แต่กลมๆก่อนกลมๆติดหมอเนี่ยประมาณ60ใช่
กลมๆอ่ะ ครับผม ครับผม
ก็แปลว่าอะไรครับเฮ้ย กลุ่มฟิสิกส์ที่ได้คะแนนประมาณ60เนี่ยคือฝืด
อ่า
นะฮะแต่น้องบอกอ้าวพี่แต่ไปดูค่าเฉลี่ยฟิสิกส์ค่าเฉลี่ยมันเฟ้อนะ
เฮ้ย มันมากกว่าปีที่แล้ว
ทำไมมันถึงเฟ้อครับ นี่น้องไปดูกลุ่มนี้ดิ
ใช่เพราะกลุ่มคะแนนต่ำเนี่ยโอ้เฟ้อไปเยอะมากอืม่
ใช กลุ่มคะแนนต่ำเนี่ยคือเฟ้อขึ้นนะครับแต่กลุ่มคะแนนสูงเนี่ยคือฝืดลงครับฟิสิกส์เป็นอย่างนี้
อืม อืม